สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับน้องๆนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง Chop Craft นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องอาชุดได Stepping Motor นะครับ แอล สอง เก้า แปด เอ็น ซึ่งพี่สืบเคยสอนไปแล้วนะครับ แอล สอง เก้า แปด เอ็น พี่สืบเคย เออสอนเรื่องเอามาใช้กับมอเตอร์ ดี ซี นะครับธรรมดา วันนี้นะครับเราก็จะลองเอามาขับ Stepping Motor ดูนะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับเราสามารถทำเครื่อง ซี เอ็น ซี หรือเอาทำไปเป็นชุดเครื่องยนต์กลไกที่สามารถคุมรอบได้นะครับ อ่ะเราก็สามารถรู้ตำแหน่งของมอเตอร์นะครับ รู้ว่ามันหมุนต้องให้มันหมุนไปกี่องศา หรือหมุนไป ห้ารอบนะครับ แล้วก็ให้หมุนกลับ ห้ารอบนะครับ ถึงแม้นะครับตัว stepping motor เทียบกับ servo motor ไม่ได้นะครับ ในในการทำ feedback control ต่างๆนะครับ แต่ตัว stepping motor นะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องหุ่นยนต์และเครื่องยนต์กลไกเครื่องจักรอัตโนมัติต่างๆ ได้ง่ายนะครับ แล้วก็มีราคาถูกกว่าตัว servo motor ที่มีตัว encoder นะครับ แต่น้องๆก็สามารถนำตัว stepping motor นั้นไปต่อ encoder เพิ่มก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับนี้นะครับเราก็จะมาสอนอ่าเรื่องการต่อวงจรก่อนนะครับ การต่อวงจรนะครับอ่ะเราไปเริ่มกันเลยครับน้องๆ การต่อวงจรนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะใช้ Arduino Uno นะครับ ตัว Uno ของเราเนี่ยเราจะใช้ขา แปด นะครับ เก้า สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด นะครับ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ เราก็ต่อตามนี้ได้เลย นะครับ ตัว อี เอ็น นะครับ อี เอ็น อี เอ็น อี เอ็น เอ อี เอ็น บี หรือคุมรอบเนี่ยครับ คุมรอบโดยที่เราใช้กับตัวมอเตอร์ ดี ซี ธรรมดาเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ตัว jumper ไปด้วยนะครับ ซึ่งโมดูลตัวนี้พี่สืบก็ต่อตัวจัมป์ไปแล้วนะครับด้านข้างสำหรับฝั่งนี้นะครับ ฝั่ง สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็ป้อนไฟ สิบสอง โวลต์ไปนะครับ นี่ พี่สืบต่อ power supply ไปแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวกาวก็เช่นเดียวกันครับอ่า ตัวนี้พี่สืบจ่ายไฟทดลองอยู่ที่ประมาณ แปด โวลต์นะครับ ก็ safe safe หน่อยนะครับ ตัวมอเตอร์จะได้ไม่ร้อนจนเกินไปสำหรับในการทดสอบนะครับ อ่ะตัว ห้า โวลต์นี่ ก็ถ้าเราไม่ได้ jumper ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องจ่าย ห้า โวลต์ด้วยนะครับ jumper ตัวนี้ก็หมายถึงว่าเอาไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยมาเลี้ยงในวงจรนะครับ ใช้ในวงจรนี้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะตอนนี้พี่สืบก็ไม่ได้ต่อตัว ห้า โวลต์ไปนะครับ เพราะพี่สืบใส่ตัว jumper อยู่ jumper ตัวเนี้ยนะครับ ในวงจรนี้ก็จะมี jumper อยู่นี้สำหรับการต่อ out นะครับ out หนึ่ง out สอง out สาม out สี่เนี่ยนะครับ ก็ต่อตามรูปนี้เลย ของจริงก็ต่อเหมือนกันนะครับ สีสายไฟที่พี่สืบต่อเนี่ยนะครับ จะเหมือนในตัววงจรที่พี่สืบเอามาให้ดูเลย สังเกตนะครับอ่าอย่าลืมอย่าลืมนะครับ ตัวเนี้ย ที่น้องๆต่อไฟ สิบสอง โวลต์เนี่ยนะครับ กับ ground เนาะ ground เส้นสีดำอย่างเงี้ยนะครับ น้องต้องต่อ ground นี่ด้วยนะครับ เอา ground นี่มาก็ได้นะครับ มาต่อรวมกันนี้ เพื่อจะให้กาวสองตัวนี้เป็นกาวเดียวกันนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อสัญญาณสัญญาณตรงนี้ ต้องมีการเทียบกาว โอเค วงจรก็มีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนโปรแกรมนะครับ ส่วนโปรแกรมเนี่ยเราจะมีการใช้งาน ส่วนโปรแกรมนะครับ เราจะมีการ include stepper มานะครับ แล้วก็ constant integer นะครับ stepper อ่า ในส่วนของโปรแกรมนะครับ เราจะมีการ include stepper นะครับ คือเป็น library ที่เกี่ยวข้องกับตัวใช้ stepping motor นะครับ แล้วก็จะมี constant นะครับตัว stepping evolution นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับกำลัง ในส่วนของโปรแกรมนะครับ เราก็จะมีการ include stepper นะครับ ตัว library ตัวนี้นะครับ เอาไว้ใช้ควบคุมตัว stepping motor นะครับ อ่าเราก็จะมีการตั้งค่าตัวแปรนะครับ constant integer stepper revolution นะครับ ก็คือ สองร้อย นะครับ ก็คือตอนนี้มอเตอร์ตัวนี้ก็คือหมุนมอเตอร์ stepping motor เนี่ยนะครับ ก็จะมีองศาต่อ step นะครับ ตัวนี้คือ หนึ่งจุดแปด องศาต่อหนึ่ง step นะครับ ใน หนึ่ง รอบนะครับ ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หมายความว่านะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ที่เราเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น หก สายนะครับ อ่าเราก็จะเว้นสาย สอง สายไว้นะครับ เราก็ใช้ สี่ เส้นนะครับ คราวนี้มอเตอร์เราเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด องศานะครับ หนึ่งจุดแปด องศา หนึ่ง วงกลมเนี่ยเวลามอเตอร์หมุนไป หนึ่ง รอบเนี่ย ก็คือจะได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ก็หมายความว่า หนึ่งจุดแปด เนี่ย เอามาหาร สามร้อยหกสิบ เนาะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ จะได้ สองร้อย นะครับ เท่ากับว่าใน หนึ่ง รอบที่มอเตอร์หมุนเนี่ย เราต้องได้ไป สองร้อย step นะครับ ตัวค่าที่เราตั้งเข้าไปตรงนี้นะครับ ค่าที่เราตั้งไปเนี้ยก็คือ สองร้อย ต่อ หนึ่ง รอบนะครับ คือ สองร้อย step ต่อ หนึ่ง รอบเนาะ อ่าเราก็ setting ไปเลยครับ อันนี้ตัว setting ของตัวเอ่อ library นะครับ ก็คือ stepper นะครับ my stepper เวลาเรียกใช้ใช้นะครับ เราต้องตั้งชื่ออ่าเรียกใช้ในโปรแกรมก็จะเป็น my stepper ตามนี้นะครับ เท่ากับ stepper อันนี้ตัว setting ของตัว stepper ใน library นะครับ ก็คือจะเอาค่า stepper revolution ก็คือ สองร้อย เนี่ยมาใส่นะครับ ตามด้วยขาที่เราเลือกใช้นะครับ ก็คือ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ อ่า ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ได้กลับกันก็ได้นะครับ ได้กลับกันก็ได้ เดี๋ยวเราลองมาดูว่ามันจะหมุนทวนเข็มหรือหมุนตามเข็มนะครับ โอเค ในตัวได้จริงๆ ถ้าเราเขียนโปรแกรมเองเราจะรู้เลยครับว่าเราควรตั้งขาไหนก่อน แล้วก็จะได้ control มันถูกว่าจะให้มันหมุนตามเข็มหมุนทวนเข็มยังไงนะครับ โอเค ในตัว Setup นะครับ ในตัว Setup ก็คือ my stepper จุดนะครับ set speed ก็คือตอนนี้ speed ความไวอยู่ที่ สิบ นะครับ อ่า my stepper จุดนะครับ step สองร้อย ก็คือหมุนไป สองร้อย step นะครับ แล้วก็หน่วงเวลาไว้ สิบ วินะครับอ่าแล้วลองมาดูกันครับ เดี๋ยวพี่สืบลงโปรแกรมนะครับ ตอนนี้เราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้พี่สืบ on ไฟแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่าเริ่มแล้วนะครับ ตอนแรกมันอยู่จุดนี้เนาะ ปึ๊บ อ่ากลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ หน่วงเวลาไว้ สิบ วินาทีครับ เดี๋ยวจะกลับมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะเราตั้งไว้ที่ สองร้อย step นะครับ เห็นไหมครับ จะมาอยู่ที่ตำแหน่งเดิมเนาะ แต่ถ้าเราให้มันมาหยุดตรงนี้ด้านนี้ล่ะ ด้านล่างเนี่ย ให้มาหยุดหยุดแถวด้านล่างเนี่ย เราต้องทำไงครับ เราก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็น หนึ่งร้อย นะครับ อ่าเดี๋ยวรอให้โปรโปรแกรมมา run ครบก่อนนะ อ่าแล้วก็ลงโปรแกรมใหม่ไป คราวนี้ ลูกศรนะครับ เมื่อลงโปรแกรมเสร็จแล้วลูกศรจะไปอยู่นี้ เห็นไหมครับ อยู่นี้แล้ว เดี๋ยว step ต่อไปนะครับ สิบ วิ มันก็จะมา อยู่ตรงนี้ ตอนนี้เราสามารถเลือกตำแหน่ง ให้ยังไงครับ ให้ตัว stepping motor ไปหยุดได้นะครับ สมมุติถ้าเราอยากให้ stepping motor มาหยุดอยู่บริเวณนี้ นะครับ อ่า จากจุดนี้ เราก็ต้องเลื่อนทีเท่าไหร่ครับ ห้าสิบ นะครับ นะ มันก็จะมาหยุดอยู่ฝั่งนี้แล้ว นะครับ เดี๋ยวมันก็จะลงมาข้างล่างนะครับ ไล่ลงมาข้างล่าง มาลงมาข้างล่างบริเวณนี้ต่อนะครับ แล้วก็ไปตำแหน่งนี้ที่เรา mark ไว้นะครับ แต่ ถ้าเราเขียนโปรแกรมดีๆนะครับ เขียนโปรแกรมดี มันสามารถ fix ได้เลยว่าให้ไปอยู่ตรงไหนตำแหน่งตำแหน่งไหนนะครับ อ่า เราสามารถจะคำนวณจากจุดเริ่มต้นนะครับ เช่น จุดเริ่มต้นเราอยู่ที่ เก้าสิบ องศานะครับ เราก็สามารถให้มันวิ่งไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาได้นะครับ เหมือนตัว servo motor ได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองมาเราตอนเนี้ย ที่น้องๆเห็นนะคือหมุนตามเข็มอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะให้มันหมุนทวนเข็ม นี่เราใส่ลบเข้าไป นะครับ แล้วก็ลงโปรแกรม เห็นไหมครับ หมุนทวนเข็มแล้วนะ เราก็สามารถควบคุมตัว servo motor นะครับ แล้วก็เอาไปติดตั้งในเครื่องจักรของเรา ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ซี เอ็น ซี นะครับ หรือทำเครื่องราวตากผ้า หรือเครื่องเก็บผ้าม่าน ประตูเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ เอาไปใช้กับตัวเครื่องจักรต่างๆของเรามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลิตลูกชิ้นนะครับ หรือเครื่อง สำหรับปอกมะพร้าวหรือปอกหอมนะครับ กระเทาะเปลือกกระเทียมอะไรเงี้ยครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อีกมากมายนะครับ อันนี้แค่เป็นเบสิกพื้นฐานที่เราเอามาประยุกต์ใช้งานในในงานเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวพี่สืบจะสอนนะครับในการทำเครื่องจักร ต่างๆ เดี๋ยวพี่สืบจะเริ่มเจาะลึกขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในการที่เราจะเอาตัว stepping motor เนี่ยไปใช้งานใน ในส่วนของอุปกรณ์เครื่องจักรหรืออุปส่วนหนึ่งของเครื่องจักรนะครับ และเราก็สามารถทำให้เครื่องจักรของเราฉลาดขึ้นได้ ฉลาดขึ้นได้ด้วยนี่ครับ อี พี สามสิบสอง Cam นะครับ พี่สืบจะสอนนะครับในการที่จะให้ใช้ตัว อี พี สามสิบสอง Cam เนี่ยร่วมกับ OpenCV นะครับ เพื่อจะให้ตัวเครื่องจักรของเรานะครับ มีการใช้ เอ ไอ เข้ามาเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนอกจากเซ็นเซอร์ที่เรามีอยู่นะครับสำหรับน้องๆท่านใดนะครับ ต้องการสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเรียนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ เพราะพี่สืบมีอุปกรณ์จำหน่ายนะครับ พร้อมรับประกันนะครับว่าใช้งานได้จริง เพราะพี่สืบจะ test ให้ทุกตัวเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พี่สืบขอเวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย